สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธนภรณ์ แดงใหญ่ อยู่ชั้น ปวช 1/3 การบัญชี วันนี้จะมาสาธิตการซักเสื้อขาวนะคะ เป็นเสื้อนักเรียน ขั้นตอนแรกนะคะก็ต้องใส่น้ำลงไปในกระมัง แฟบที่ใช้นะคะจะเป็นแฟบน้ำ เราจะใช้แฟบเทลงไปบนคราบเหงื่อนะคะ แบบในคลิปนะคะเป็นคราบเหงื่อหรือคราบแป้งนะคะ เราจะเทแฟบน้ำลงไปบริเวณที่เปื้อนนะคะ แล้วเราก็จะขยำให้มีฟองนะคะ แช่ไว้ประมาณสัก 3-5 นาทีนะคะ แล้วเราจะมาขยี้คราบออกกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ขยี้ตรงที่เราเทแฟบลงไปค่ะ ขยี้ให้คราบหมดเลยนะคะ คราบที่เปื้อนบริเวณคอปกเสื้อนะคะ เป็นคราบเหงื่อหรือว่าคราบแป้งนะคะ เราต้องขยี้ออกค่ะ ขยี้แรงๆหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าขยี้เบาเกินไปคราบจะไม่หลุดออกค่ะ แล้วเราก็จะมาขยี้ตรงมุมเสื้อนะคะ ตรงใต้รักแร้นะคะ ขยี้ตรงที่มันมีคราบเปื้อนคราบสกปรกนะคะ ขยี้แรงๆค่ะ นี่นะคะคราบที่ติดคอเสื้อนะคะ เราจะมาขยี้กันค่ะ ส่วนมากเสื้อในคลิปจะเปื้อนเฉพาะตรงที่เป็นคอปกนะคะ จะเป็นคราบเหงื่อกับคราบแป้ง ในการซักเสื้อขาวนะคะ ไม่ควรซักเครื่องนะคะ ควรซักด้วยมือนะคะ เพราะว่า 1 อาจจะทำให้สีตกได้ 2 อาจจะทำให้เสื้อไม่สะอาดพอนะคะ พอเราแน่ใจแล้วนะคะว่าเสื้อสะอาดแล้วก็บิดน้ำออกนะคะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนน้ำใหม่ค่ะ บิดฟองออกนะคะ แล้วใส่น้ำเปล่าใหม่ค่ะ ล้างฟองออกสัก 2-3 น้ำนะคะ แล้วเราจะใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ เราก็จะเทน้ำยาปรับผ้านุ่มลงไปนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ การแช่น้ำยาปรับผ้านุ่มจะใส่น้ำนิดเดียวนะคะ ไม่ควรใส่น้ำมากนะคะ เทน้ำยาปรับผ้านุ่มลงไปพอประมาณค่ะ ขยำผ้าให้เข้ากับน้ำยานะคะ การซักผ้าการตากผ้านะคะ เราควรกลับตะเข็บตากแดดนะคะ เมื่อเราใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มไปแล้วนะคะ ให้ทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะคะ ผ่านไป 5 นาทีนะคะ เราจะบิดน้ำออกนะคะ แต่ครั้งนี้นะคะ เราซักแช่ด้วยน้ำยาปรับผ้านุ่ม เราจะไม่ล้างน้ำออกนะคะ เราจะบิดน้ำออกให้หมดนะคะ แล้วเราจะเอาไปตากเลยค่ะ ตอนตากนะคะ เราควรสะบัดเสื้อให้หายยับสัก 2-3 ทีนะคะ ตามภาพค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ